ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือจะเกิดอะไรดีๆกับคุณขึ้นบ้างในช่วง1เดือนนี้นะครับนับจากเวลาที่ดูคลิปนี้เป็นต้นไปคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นับไปโดยประมาณ1เดือนนะครับจะเกิดอะไรดีๆขึ้นกับคุณบ้างคุณที่เลือกไพ่กองที่1คุณได้ไพ่5ไม้เท้า Five of Wands ไม่ต้องกลัวการต่อสู้The Tower ไม่ต้องกลัว Tower บอกแล้วมันต้องดีเป็นเรื่องดีๆแน่นอน7ดาบ Seven of Swords เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีการเคลียร์บางอย่างเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง7ถ้วย Seven of Cups เดี๋ยวมาขยายความกันนะ แล้วก็5ดาบ Five of Swords โอเคคุณกองที่1จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วง1เดือนนี้นะนับจากเวลานี้เป็นต้นไปไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเพราะนี่คือพลังงานรวมย้ำเสมอนะโอเคนะมาดูกัน คุณกองที่1สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องของการ ได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับปัญหาใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับการแข่งแย่งแข่งขัน การชิงดีชิงเด่นในวงสังคมแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนเริ่มคุณจะไม่ได้เป็นคนทำคุณอาจจะโดนหางเลขไปด้วยหรือเรียกง่ายๆขออนุญาตใช้คำว่าอยู่เฉยๆก็โดนไปด้วยอะไรแบบนี้ การชุลมุนวุ่นวายในสังคมของคุณในที่ทำงานหรือในที่ไหนก็แล้วแต่กำลังจะจบลงเหตุการณ์จะจบลงด้วยดี มันจะมีบางอย่างที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบสายฟ้าฟาดตามภาพนี้เลยถึงบอกว่าไม่ต้องกลัว Tower ไม่ต้องกลัว Tower การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณ ไม่ว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ผมย้ำเลยนะไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าฟาดเร็วๆนี้ภายในช่วง1เดือนนี้จะส่งผลดีกับคุณ ไพ่ไม่อาจบอกละเอียดยิบถึงขนาดที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ Tower มาขนาดนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันทันด่วนทันใจแน่นอน บางทีนะคนที่ทำร้ายคุณไว้หรือคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณสมมติถ้าโดนนะหรือมีการถูกกลั่นแกล้งใดๆความจริงจะปรากฏคุณจะได้รับความยุติธรรมอะไรทำนองนี้เจ้านายเข้าใจหรือคนรอบข้างเข้าใจคุณแม้แต่คนที่รังแกคุณมีเหตุต้องเด้งไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบนี้นะประมาณนี้ลองไปสังเกตดูได้ในช่วง1เดือนนี้แต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวหรือถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับบุคคลใดๆเลยคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องคน คุณจะโชคดีในด้านการตัดสินใจที่ถูกต้อง สิ่งที่คาใจทั้งหลายจะค่อยๆปรากฏความเป็นจริงขึ้นมาและทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นรวมถึงการตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตจะเดินหน้าไปทางไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทิศทางไหนดีจะทิ้งสิ่งไหนไว้ข้างหลังจะเลิกยุ่งกับอะไรจะเริ่มชีวิตใหม่ยังไงดีอะไรแบบนี้คุณจะเรียกว่าตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น กล้าทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ข้างหลัง กล้าที่จะลืมอดีต บางทีคนเราลืมอดีตไม่ได้ยอมรับแต่ว่าคำว่าลืมอดีตในที่นี้ผมหมายความว่าลืมไปซะชั่วคราวอย่าให้มันมากำหนดจิตใจคุณอย่ามาประมาณนี้นะอย่าให้อดีตมากำหนดใจคุณลืมไปซะชั่วคราวอดีตไม่มีใครลืมได้เพียงแต่เราอาจจะเก็บมันไว้ในซอกหลืบของความทรงจำว่านี่เป็นบทเรียนว่าไปแต่อย่าให้อดีตมาครอบงำปัจจุบันคุณจะต่อสู้เดินไปข้างหน้าได้อย่างเรียกว่าเข้มแข็งขึ้นใช้คำนี้เลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่หรือไม่มีทางเลือกไม่มีทางออก ทุกอย่างดูตีบตันไปหมด ภายใน1เดือนที่ถึงเนี้ยมันจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดข้อดีคือคุณจะมีทางเลือกมากขึ้นจากเดิมที่คุณรู้สึกไม่มีทางเลือกรู้สึกต้องทำไปแบบฝืนๆหรือจำใจทนจำใจทำอะไรแบบนี้ช่วง1เดือนนี้คุณจะเริ่มมีทางเลือกมากขึ้นแต่ก็ต้องเตือนไว้เล็กน้อยว่าในบรรดาทางเลือกทั้งหลายนี้มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันนะครับเพราะฉะนั้นเลือกดีๆอย่ารีบร้อน ระวังตัวเลือกทางเลือกมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันเลือกดีๆไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเวลามันบีบบังคับเวลามันบีบหัวใจบีบกระชั้นเข้ามาก็ขอให้เชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณตัวเองแล้วกันเลือกสิ่งที่คิดว่าใช่ที่สุดนะจากแต่ก่อนที่รู้สึกว่าไม่มีทางเลือกตอนนี้ทางเลือกจะเข้ามาให้คุณเลือกได้เรื่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่หัวข้อนี้คือดวงรวมนะครับการเงินการงานความรักสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนึกอยู่ตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มันจะคลี่คลายเอางี้แล้วกัน และในที่สุด คุณจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยเรียกว่าอดีตที่ไม่จำเป็นจะถูกทิ้งไปหมดคุณจะละทิ้งทุกอย่างได้หมดแล้วก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตใหม่บางคนเรียกได้ว่าเหมือนเกิดใหม่เลยทีเดียวเหมือนได้รับชีวิตใหม่ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ อดีตอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำจากที่ความผิดพลาดส่วนตัวหรือความผิดพลาดจากคนอื่นใดๆก็แล้วแต่จะถูกทิ้งไว้หมด คุณจะก้าวหน้าไปด้วยดีถ่ายแบบนี้เลยหน้าไพ่อาจจะดูเหมือนไพ่ไม่ดีแต่พอมาตีความความหมายบวกกับบริบทนี้แล้วก็ การเชื่อมโยงกันของพลังงานผมบอกได้เลยว่าดี ดาบทั้งหลายนี่มาบอกเลยว่าดี เขาบอกว่าคุณจะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งสิ่งไม่ดีไว้ข้างหลังประมาณนี้คุณกองที่1นะครับก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นมีทางเลือกถ้ามีปัญหาจะพบทางออกถ้ามีปัญหากับบุคคลกลุ่มบุคคลคนเหล่านั้นจะทำอะไรคุณไม่ได้หรือมีอันต้องแพ้ภัยตัวเองไปเองอะไรทำนองนี้นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง1เดือนโดยประมาณนับจากนี้นะครับของคุณกองที่1เป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างภายในช่วง1เดือนนี้นะครับ1เดือนนี้นับจากวันนี้ที่คุณดูคลิปนี่แหละไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เมื่อไหร่ให้นับไปเลย1เดือนเพราะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับประมาณนี้นะคุณกองที่2คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ แล้วก็7ไม้เท้า Seven of Wands เอ้ย จะพ้นทุกข์แล้วเร็วๆนี้เรื่องดีๆกำลังมาเด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กไม้เท้าเด็กถือไม้เท้า The Hermit นี่ไงความสงบความสุขกำลังมาแล้ว แล้วก็ราชินีถ้วย Queen of Cups สุดยอด ไพ่ Queen ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ไม่ได้ออกกันบ่อยๆมีดาบมาเตือนเล็กน้อยคุณกองที่2นี่ผมขอขยายความตามหน้าไพ่ตรงๆเลยนะและไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับอย่างที่ย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะนี่คือพลังงานรวมแนวโน้มกองที่2ผมดูคุณจะมีพลังงานของความผิดหวังมา เจ็บช้ำมาไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเรื่องความรักหรือรักสามเศร้าเราสามคนถูกหักอกอกหักอะไรมาไม่จำเป็นอาจจะเป็นความเจ็บปวดหัวใจในเรื่องใดๆเช่นสมัครงานแล้วไม่ได้ตกงานกระทันหัน สัตว์เลี้ยงจากไปญาติผู้ใหญ่หรือคนที่รักจากไปอะไรแบบนี้ได้หมดในบริบทของสามดาบในพลังงานรวมไม่จำเป็นต้องอกหักรักคุดเสมอไปอะไรก็แล้วแต่ที่ปวดใจ ถือว่าอยู่ในขอบข่ายของสามดาบทั้งสิ้นนะครับนะอะไรที่เจ็บปวดใจแม้แต่การถูกวิจารณ์เยาะเย้ยถากถางเสียดสีให้เจ็บใจเล่นๆแบบนี้ก็นับรวมได้เช่นเดียวกันข่าวดีคือ คุณจะมีความแกร่ง ช่วงนี้คุณจะไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนทั้งกายและใจคุณจะฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ มีเรี่ยวแรงขึ้นมาทั้งกายและใจแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ท้อแท้ง่ายยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือยอมแพ้ต่อผู้คนยอมคนอะไรแบบนี้จู่ๆช่วงนี้เดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาสู้อุปสรรคทุกอย่างนี่ไม่ว่าทางกายทางใจทางสังคมใดๆก็แล้วแต่คุณจะกล้าสู้เพื่อปกป้องตัวเองรักษาความสุขของตัวเองเอาไว้อย่างเต็มความสามารถเลยนี่ทายกันอย่างนี้เลย แล้วยังไงต่อไป เมื่อคุณต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายได้แล้วคุณจะกลับมามีชีวิตที่สุขสงบอีกครั้งอยากทำอะไรจะได้ทำอยากพักผ่อนจะได้พักผ่อนและคนจะมารบกวนน้อยลง เรียกว่าจะมีการถูกรบกวนจากสิ่งแวดล้อมหรือคนแวดล้อมน้อยลงคุณจะได้มีโอกาสพักผ่อนเป็นส่วนตัวมากขึ้นอยากทำอะไรจะได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้นมีโอกาสตามฝันใครยังติดค้างอะไรตัวเองไว้หรือติดค้างใครไว้ยังคาใจที่ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆกับการเริ่มทำสิ่งที่ค้างคาไว้หรือสิ่งที่คาใจ แม้แต่ท่านที่ยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้อยากพักผ่อนก็จะได้พัก มีเวลาพักผ่อนเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการลาพักร้อนหรือว่าพักผ่อนจริงๆแบบคนที่เป็นนายตัวเองสามารถพักเมื่อไหร่ก็ได้แต่ที่ผ่านมางานเต็มมือทุกอย่างชุลมุนวุ่นวายไปหมดช่วงนี้คุณจะได้เริ่มมีเวลาพักหายใจมากขึ้นนะครับ แล้วดีอีกอย่างตรงที่ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อทุกสิ่งผ่านไปเมื่อความชุลมุนวุ่นวายทุกอย่างผ่านไปตัวคุณจะกลับมาดูดีมีเสน่ห์ดูมีค่าในสายตาผู้อื่นอีกครั้งบางทีผมก็ไม่ได้แนะนำสักเท่าไหร่ว่าคุณจะต้องแคร์สายตาคนอื่นมากไหมแต่กรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะการที่เรามีคุณค่าในสายตาคนอื่นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องแกล้งทำเนี่ยเรียกว่าเป็นเสน่ห์โดยธรรมชาตินี่เพราะฉะนั้นนะความเป็นราชินีถ้วยเนี่ยกับไอ้ปัญหาที่แก้ได้ไปหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดใจอะไรมาคุณจะเจอปัญหาใดๆมาคุณจะแก้ปัญหาได้และคุณจะกลับฟื้นคืนมาเป็นคุณคนเดิม คนที่เพียบพร้อมไปด้วยความสุขนะครับราชินีถ้วยนี่ไม่ใช่แปลว่าอ่อนโยนอ่อนหวานได้อย่างเดียวแต่แปลว่าคนที่เปี่ยมความสุขก็ได้เช่นกันมีความสุขตามอัตภาพมีความสุขแบบเรียบง่ายเนี่ยชัดเจนเลยมีความสุขด้วยเรียบง่ายด้วยสุขสงบเน้นที่ความสุขสงบไม่หวือหวาคุณกองที่2นี้นะครับ ประมาณนี้นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง1เดือนนี้และก็ขอแถมเพิ่มเติมอีกนิดว่า ถ้า3ดาบใบแรกเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นความเจ็บปวดใจในเรื่องใดๆก็ได้แต่อันนี้เพิ่มเติมให้เกร็ดความรู้ไว้เฉพาะคนที่เจ็บปวดใจจากเรื่องความรักความสัมพันธ์อันนี้3ดาบจะคลี่คลายในทางที่ว่า1คุณจะเคลียร์กับคู่กรณีได้หรือ2จะมีการแยกย้ายจากกันด้วยดีแล้วคุณมีโอกาสพักกายพักใจดังกล่าวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ว่าคุณจะคบหาใครอยู่ก็แล้วแต่ในสถานะใดก็แล้วแต่หากมีความผิดใจใดๆเกิดขึ้นมีการผิดใจปวดใจใดๆมันจะคลี่คลายได้นะ ไม่ในเชิงกลับมาคืนดีหรือปรับความเข้าใจได้ก็คือจะแยกกันด้วยดีประมาณนี้บางคนสงสัยบอกพี่มอสแยกกันด้วยดีมีจริงเหรอมีจริงๆครับ คนเราถ้าไม่ได้ทำร้ายกันจนเกินไปไม่ได้ทำบาปต่อกันจนเกินไปถ้ามีโอกาสปรับความเข้าใจกันมันคุยกันได้ ตกลงจบดีๆได้หลายคนหลายคู่ที่เขาเคยมีปัญหากันแต่พอเขาตกลงกันได้จบกันได้เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ตลอดชีวิตก็เยอะแยะนะครับมี จบสวยเป็นไปได้และมีตัวอย่างให้เห็นมีจริงๆเราไม่ได้ขายฝันเราไม่ได้พูดเล่นนะครับประมาณนี้คุณกองที่2นะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณภายใน1เดือนนี้โดยประมาณนะครับ1เดือนที่จะถึงเนี้ยนับจากวันนี้เลยที่คุณได้ดูคลิปนี้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันไหนคุณดูคลิปนี้วันไหนคุณให้นับวันนี้เริ่มต้นได้เลยนะครับเพราะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับดูเมื่อไหร่เริ่มนับได้เลยนับไปประมาณ1เดือนสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคุณกองที่3คุณได้ไพ่2เหรียญ Two of Pentacles ภาพรวมดีอยู่1เหรียญ Ace of Pentacles การเงินเด่นนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง3ไม้เท้า Three of Wands เดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาขยายความให้ฟังแล้วก็8ไม้เท้า Eight of Wands สุดยอด The World มาไพ่ใหญ่ออกมาแล้วไม่ได้ออกบ่อยๆ The World เดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่3สบายใจได้เตรียมลันลาลันลาได้เลย แต่ก็อย่าเพิ่งประมาท เดี๋ยวมันมีคำเตือนนิดหน่อยนะ เริ่มจากโอเค ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาการเงินมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่การกระทำแล้วก็บุญวาสนาเก่าบุญวาสนาปัจจุบันสิ่งที่ทำในปัจจุบันทุกอย่างมีผลทั้งสิ้นแต่เชื่อได้ว่าคุณกำลังหมุนเงินตัวเป็นเกลียวในบางท่าน บางคนอาจจะมีหนี้สินบ้างมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่ละคนไม่สามารถเท่ากันได้หมดบางคนอาจจะไม่เดือดร้อนอะไรเป็นลักษณะใช้ชีวิตแบบเงินหมุนตรงตามหน้าไพ่เลยนะอันนี้ตีความตรงๆไม่ต้องอ้อมเลยเป็นลักษณะการหมุนเงินหมุนเวียนพลังงานในชีวิตซื้อมาขายไปรับมาจ่ายไปอะไรแบบนี้ซึ่งบางคนอาจจะไม่เดือดร้อนแต่บางคนก็เริ่มเดือดร้อนหรือบางคนเดือดร้อนมากได้แล้วแต่แต่ละท่านไม่เท่ากันข่าวดีคือ คุณมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มมีรายได้เพิ่มได้เงินเพิ่มแม้แต่ปุ๊บปั๊บรับโชคแบบที่อาจจะไม่ใช่ตัวเงินอาจจะได้เป็นทรัพย์สินอย่างอื่นบ้านที่ดินรถยนต์มรดกไม่ว่าจะเป็นของจากผู้ล่วงลับหรือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็แล้วแต่อันนี้ขออนุโลมเรียกว่ามรดกได้ทั้งหมดก็แล้วกันนะครับเพราะจริงๆตามความหมายศัพท์เดิมมรดกคือทรัพย์สินสิ่งที่ได้รับจากผู้ล่วงลับแต่อันนี้เราอนุโลมให้ว่าจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้เช่นกัน หรือแม้แต่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ตามความเชื่อเงินที่ฟ้าประทานให้โชคลาภฟ้าประทานอยู่ดีๆมีโชคอะไรแบบนี้น่าส่วนจะมากจะน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันดังกล่าวเช่นกันแต่มีโอกาสได้โชคลาภแน่นอนและโชคลาภนี้ไม่ใช่โชคลาภฟลุกๆเป็นโชคลาภที่มีเหตุมีผลมีเค้าลางมาก่อนเช่นโอเคคุณอาจจะลงแรงลงทุนทำกิจการใดๆหรือทำโปรเจกต์ใดไว้แล้วในอดีตไม่ประสบผลสำเร็จหรือถูกดองถูกแช่แข็งถูกลืมไปแล้วอะไรแบบนี้ถ้านำกลับมาปัดฝุ่นใหม่หรือแม้แต่เกิดอยู่ดีๆ คนที่เกี่ยวข้องหรือเจ้านายหรือใครก็แล้วแต่มาเปิดเจอเข้าหรือนึกขึ้นมาได้อาจจะมีการเรียกตัวคุณกลับไปร่วมโปรเจกต์กันอีกครั้งเพื่อรื้อฟื้นโปรเจกต์กลับมาทำปัดฝุ่นทำใหม่หรืองานใดๆก็แล้วแต่ที่ลงทุนลงแรงไปแล้วอ่ะมันจะให้ผลตอบแทนขึ้นมาบางท่านทำงานสมมติยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่า เป็นงานสร้างสรรค์ศิลปะศิลปินทำเพลงวาดภาพงานปั้นงานอะไรก็แล้วแต่งานช่างงานฝีมือคุณทำไว้หลายปีแล้วคุณก็เก็บไว้จนลืมเพราะของพวกนี้ไม่บูดไม่เน่า ปรากฏว่าผลงานที่คุณทำไว้สัก 6-7 ปีที่แล้วอยู่ดีๆกลับมาเป็นที่ต้องการในปีนี้อาจจะมีคนมาขอซื้อหรือถ้าคุณทำผลงานที่ออกสื่อเช่นเพลงภาพยนตร์ภาพถ่ายบทความอะไรแบบนี้อยู่ดีๆผลงานของคุณที่เงียบไปหลายปีจนลืมไปแล้ว อาจจะมีความนิยมขึ้นมาแบบนึกไม่ถึงอยู่ดีๆบทความที่เคยโพสต์ไว้เคยแชร์ไว้ก็มีคนแชร์เยอะแยะอยู่ดีๆรูปถ่ายวิดีโอที่เคยโพสต์ไว้อย่างเงียบเหงา 2-3 ปี 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาอยู่ๆกลับมีคนไลค์คนแชร์เพิ่มขึ้นอัตโนมัติแบบนี้ได้นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เคยลงทุนลงแรงไว้มันจะกลับมาเปรี้ยงอย่างนึกไม่ถึงนี่คือโชคลาภอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเงินแต่มันก็จะนำเงินมาให้ได้อยู่ดี ถ้าผลงานขายดีขึ้นคุณก็มีรายได้คุณก็ได้รับผลประโยชน์ถูกไหมครับประมาณนี้นี่ ส่วนโชคลาภในแง่ของการเสี่ยงโชคจะไม่เน้นจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่ถ้าเสี่ยงโชคพอหอมปากหอมคอเสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายนะ ไม่เอาเทาๆไม่เอาดำๆนะมีโอกาสแต่ถ้าเป็นการเสี่ยงแบบเทาๆดำๆเราไม่แนะนำไม่เหมาะกับคุณนะครับไม่ควรระวังจะเสียมากกว่าได้ประมาณนี้ โชคจากฟ้าเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ฟลุกด้วยทุกอย่างมีเหตุมีผลนะไม่บังเอิญ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ โครงการอะไรที่ทำไว้จะมีโอกาสได้สานต่อมีโอกาสได้ปัดฝุ่นชัดเจนมากเอามาปัดฝุ่นทำใหม่แล้วรุ่งกว่าเดิม การงานก้าวหน้ามาก ใครที่หงอยเหงามานานไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์โลกสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์แวดล้อมใดๆก็แล้วแต่ทุกสิ่งที่เงียบเหงาการงานการเงินที่เงียบเหงาจะกลับมาคึกคักนี่ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจโอกาสฟื้นตัวมาแล้วนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้เลยดวงดีแล้วต้องขยันด้วยนะครับไม่ใช่มาดูดวงพี่มอสทายดีเอ้ยดวงจะดีแล้วเดือนนี้ไปนั่งชิลไม่ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ตามไพ่บอกชัดเจนว่าต้องขยันการงานขยันทำสิ่งที่ตั้งใจทำสานต่อสิ่งที่ค้างคาไว้ให้เรียบร้อย เอางานเก่ามาปัดฝุ่นอย่างนี้เน้นอย่างนี้เน้นการงานดวงดีในแง่ที่การเติบโตมีโอกาสเติบโตไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วจะโตนะไม่ได้นะโชคลาภก็เช่นกันไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วจะรอโอ้ยจะรอถูกลอตเตอรี่6 ล้านไม่ใช่ไม่ใช่ดวงนี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นดวงนี้จะดีเพราะการขยันขันแข็งทำงานผลงานจะส่งให้เกิดลาภผลทุกประการนะไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือไม่กันแล้วแต่ และสุดท้ายท้ายสุด The World ของกองนี้ ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก The World ออกมาคือตัวแทนของแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้และจักรวาลตามความเชื่อ ไพ่ใหญ่อย่างเช่น The World The Sun The Star เนี่ยใบไหนออกมาดีทั้งนั้นยิ่งบางคนดวงเฮงๆนะออกมา3ใบพร้อมกันยิ่งก็มี อันนี้คุณได้ The World มาสบายใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวไปแล้วทั้งหมดที่ลงทุนลงแรงทำไปแล้วทั้งหมดได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าแน่นอน คาดหวังความสำเร็จได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือคุณแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำคุณจะมีกำลังใจสู้แค่ไหนบางคนดวงดีแต่จิตใจท้อแท้ไม่สู้ เดี๋ยวก็ดวงตกไปอัตโนมัติมันก็นะครับดวงก็ส่วนหนึ่งการกระทำส่วนหนึ่งใจสู้ก็ส่วนหนึ่ง ประมาณนี้ดวงดีแล้วต้องใจสู้ดูดวงให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ดวงดีแล้วประมาทหรือดวงไม่ดีแล้วก็ไปจิตตกไม่ใช่ ดวงดีต้องยิ่งขยันถ้าดวงไม่ดีก็เอารู้ก่อนป้องกันก่อนโอเครู้แล้วว่าไม่ดีอย่างนี้ ดักทางแก้ไขซะนี่แบบนี้ดูดวงต้องดูให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับผม